มาถึงตอนที่ 1101 แล้วนะครับสำหรับวันพีซซีซั่นที่ 21 ภาค เอ็กเฮด โดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดพลังพิเศษของเซราฟิมซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเซนโตมารุถูกรุจิเล่นงานนะครับลูฟี่ก็ได้เข้ามาดูอาการและขอโทษที่เข้ามาคุยกับเขาจนทำให้เสียสมาธิแต่เซนโตมารุก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่ามาดูถูกเขาเพราะเขาเห็นแล้วว่าจะถูกโจมตีเลยเตรียมการป้องกันแต่ก็ไม่ได้ผลซึ่งทางด้านรุจิก็บอกเลยครับว่ารีบๆหมดสติไปสักทีเถอะช่างดื้อด้านซะจริงๆแต่แล้วลูฟี่ก็สับเกียร์หมาแล้วก็พุ่งเข้าใส่รุจิด้วยความเร็วนะครับแต่ก็ถูกรุจิต่อยเข้าไปเต็มๆจนลอยขึ้นไปบนอากาศจากนั้นรุจิก็บอกนะครับว่าถ้าหากเซนโตโมรุที่มีลำดับผู้สั่งการเหนือกว่ายังมีสติอยู่พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ควบคุมเซราฟิมรุจิเลยจะพุ่งเข้าไปจัดการกับเซนโตมารุแต่ก็ถูกลูฟี่ใช้แส้ขาวยางยืดโจมตีใส่โดยการบิดตัวแบบขั้นสุดจนกระเด็นไปไกลชอปเปอร์เลยบอกให้ลูฟี่ใช้จังหวะนี้รีบพาแอตลาสไปหาเวก้าพังแต่ลูฟี่ก็บอกแหละครับว่าถึงจะพูดแบบนั้นแต่ตอนนี้เขาหยุดหมุนไม่ได้เลยชอปเปอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจนะครับและถามลูฟี่ว่าจะไปไหนเลิกเล่นได้แล้วสุดท้ายลูฟี่ก็หมุนจนลงไปใต้พื้นดินส่วนทางด้านเซราฟิมเอสฮอคกับเอสชาร์ก็ทำการสกัดกั้นพวก CP0 ตามคำสั่งของเซนโตมารุซึ่งคาคุก็บอกแหละครับว่าทำไมพวกเขาต้องมาฆ่ากันเองด้วยส่วนสปัสซี่ก็บอกแหละครับว่านี่ยังเป็นแค่เด็กแท้ๆไม่อยากจะคิดเลยว่าในอนาคตจะร้ายกาจแค่ไหนแต่นั้นก็ตัดภาพมาที่ตะลุงเวกาพังกับพวกกลุ่มหมวกฟางนะครับซึ่งพอแฟรงกี้ได้เห็นพลังพิเศษของเอสชาร์ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นพลังของผลซุยซุยซึ่งไอ้ผลซุยซุยนี้นะครับเป็นพลังพิเศษของพี่น้องแฟรงกี้นั่นก็คือซินยอพิงแห่งดอนกิโฮเต้แฟมิลี่และในโลกนี้ก็ไม่มีผลปีศาจที่เหมือนกัน2ผลทำให้แฟรงกี้คิดว่าหมอนั่นตายแล้วแต่ตาลุงเวกาพังก็บอกแหละครับว่าเจ้านั่นยังไม่ตายตอนนี้เป็นนักโทษอยู่ที่เอ็มเพลดาวทำให้แฟรงกี้โล่งอกนะครับจากนั้นแฟรงกี้ก็ถามนะครับว่าถ้าหมอนั่นยังไม่ตายแสดงว่าลุงแกสร้างผลปีศาจแบบเดียวกันขึ้นมางั้นเหรอซึ่งลุงแกก็บอกว่าใช่แล้วมันคือผลปีศาจเทียมแต่ก็สร้างได้แต่สายโซออนเท่านั้นแต่ผลปีศาจเทียมสมายของซีซ่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะผลสมายนั้นมีความเสี่ยงสูงเกินไปซึ่งโรบินก็บอกแหละครับว่าถึงจะกินเข้าไปแต่โอกาสที่จะได้รับพลังพิเศษมากสุดก็แค่1 ใน 10เท่านั้นและคนที่ไม่ได้รับพลังพิเศษก็จะได้แต่หัวเราะแล้วก็แสดงความรู้สึกไม่ได้อีกต่อไปส่วนแฟรงกี้ก็บอกแหละครับว่าแค่ได้ยินชื่อของซีซ่าก็อยากจะอ้วกแล้วจากนั้นตาลุงเวกาพังก็บอกนะครับว่าผลปีศาจนั้นจะพิเศษแค่ไหนขอแค่มีเงินทุนมหาศาลกับเวลาก็สามารถสร้างเลียนแบบได้หมดแต่ว่าจะปลุกพลังได้หรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนสายโลเกียวนั้นลุงแกก็คิดหาวิธีแล้วแต่ก็ยังยากอยู่ดีแต่สำหรับสายพารามิเซียถ้าได้องค์ประกอบของสายเลือดผู้ใช้พลังมาแต่นั้นก็ใช้มันสร้างเป็นเลือดแบบพิเศษแล้วค่อยถ่ายเข้าไปในร่างกายมนุษย์ก็จะได้พลังพิเศษนั้นเช่นกันซึ่งลุงแกก็ชี้ให้ดูนะครับว่าเลือดที่ว่านั้นกำลังไหลเวียนอยู่ในแขนของพวกเซราฟิมโดยมีชื่อว่ากรีนบัตทำให้แฟรงกี้ตกใจแล้วก็ทึ่งเป็นอย่างมากนะครับที่ลุงแกสามารถสร้างเลือดขึ้นมาเองได้ซึ่งลุงแกก็ยังบอกอีกนะครับว่าเซราฟิมนั่นคือจุดสูงสุดของวิทยาศาสตร์ที่แกไปถึงและในประวัติศาสตร์ของท้องทะเลแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดนามิเลยถามนะครับว่าเพราะแบบนี้ใช่ไหมถึงได้ยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดส่วนอุซปก็วายนะครับว่าเก่งยิ่งกว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดอีกเหรอทำไมถึงได้สร้างของบ้าบอแบบนี้ออกมาได้ ซึ่งซันจิกับโรบินก็บอกแหละครับว่าเดิมทีพวกเซราฟิมนั้นก็เป็นอาวุธของกองทัพเรือและเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาไม่น้อยจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เซนโตมารุที่กำลังบาดเจ็บหนักนะครับซึ่งในขณะที่พวกนักวิจัยกำลังจะเข้าไปช่วยเซนโตมารุก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะรุจินั้นยังไม่ตายซึ่งทันทีที่รุจิออกมาก็ถามหาลูฟี่กับเซนโตมารุนะครับว่าเพื่อนจอมวายของเขานั้นหายไปไหนแล้วเซนโตมารุเลยบอกว่าใครจะไปรู้และเจ้านั่นก็ไม่ใช่เพื่อนของเขาสักหน่อยรุจิก็บอกว่าหุบปากไอ้ทรยศก่อนที่จะพุ่งเข้าไปหาเซนโตมารุด้วยความเร็วแต่แล้วลูฟี่ก็โผล่มาพร้อมกับขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์นะครับจากนั้นก็กระโดดงับรุจิที่เห็นแบบนั้นจะได้เคลื่อนที่ไปรอบๆด้วยความเร็วก่อนที่จะพุ่งเข้าโจมตีลูฟี่แต่ก็ถูกลูฟี่พ่นก้อนหินใส่และด้วยความกวนตีนของลูฟี่นะครับเขาก็ได้พุ่งไปขึงตัวกับไฮเปอร์แคปซูลพร้อมกับใส่แว่นแล้วก็เล็งเป้ารุจิก่อนที่จะดีดตัวออกไปพร้อมกับใช้ท่าจรวดขาวยางยืดพุ่งเข้าหารุจิซึ่งในขณะที่ลูฟี่กำลังพุ่งมานะครับรุจิก็นึกถึงภาพตอนที่ถูกลูฟี่อัดในอดีตก่อนที่จะถูกลูฟี่อัดเข้าไปเต็มๆอีกครั้งจนตัวแทบจะทะลุและในขณะที่กำลังลอยออกไปรุจิก็รู้สึกได้นะครับว่าสติของเขานั้นกำลังจะหลุดลอยไปส่วนลูฟี่ก็หัวเราะชอบใจนะครับที่เล่นงานรุจิได้จากนั้นเอสเน็กก็นำทางชอปเปอร์กับจินเบย์มาถึงจรวดสุญญากาศจินเบย์เลยขอบใจเธอนะครับเพราะก็บอกว่าช่างเป็นแฮนค็อกที่อ่อนโยนจริงๆทำให้เอสเน็กเขินจนหน้าแดงใหญ่เลยนะครับก่อนที่จะบอกว่าเธอก็แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นซึ่งจรวดสุญญากาศก็จะทำการออกตัวใน1นาทีเท่านั้นนะครับชอปเปอร์เลยตะโกนบอกให้ลูฟี่รีบมาเร็วๆและในขณะที่ลูฟี่กำลังหาทางเพื่อจะไปให้ทันก่อนที่จรวดจะออกตัวนะครับเซโตมารุก็ได้ฝากฝังตะลุงเวกาพังไว้กับลูฟี่ซึ่งลูฟี่ก็รับปากนะครับก่อนที่จะพุ่งไปขึงตัวกับไฮเปอร์แคปซูลและบอกกับเซนโตมารุว่าพวกเขาจะพาตะลุงเวกาพังออกไปจากเกาะนี้ได้อย่างแน่นอนจากนั้นลูฟี่ก็ทำการดีดตัวไปยังจรวดสุญญากาศและจรวดสุญญากาศก็ออกตัวด้วยความเร็วนะครับซึ่งด้วยความเร็วก็ทำให้บอนนี่ฟื้นและก็ตกใจที่เห็นลูฟี่ในสภาพแก่จิมมี่เลยบอกว่านี่คือลูฟี่แต่เรื่องมันยาวไว้ค่อยอธิบายทีหลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงชั้นวิจัยโดยใช้เวลาเดินทางแค่32วินาทีก่อนที่ระบบจะยกเลิกการปล่อยจรวดทั้งหมดหลังจากนี้และทำการเสริมพลังฟอนเทียร์รอบๆชั้นวิจัยเอ็กเฮดโดยให้พวกนักวิจัยเข้าไปหลบในโรงงานและปิดทางเข้าออกทันทีจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่เซนโตมารุที่กำลังบาดเจ็บหนักนะครับและทันใดนั้นรุจิที่คืนร่างก็กำลังเดินมาหาเขาซึ่งพอนึกถึงคำพูดของลูฟี่ที่รับปากว่าจะพาตะลุงเวกาพังออกไปจากเกาะได้อย่างแน่นอนเขาก็วางใจและได้สิ้นใจลงในที่สุดแล้วเนื้อหาในตอนที่ 1101 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ